รวมช็อตเด็ดอาร์มชุติมาลันลาริมชายหาด ไม่ตกเทรนด์อินตามกระแส 1 พฤศจิกายนนี้เปิดประเทศ พร้อมเปิดเทอมภาคเรียนที่ 2 แล้วแน่นอน อินดี้สุดฮอตสวยแซ่บร้อนแรงไปทุกวันอย่างอาร์มชุติมา เจ้าของซิงเกิลคือว่าเขาดีจ่อ 2 ล้านวิวเข้าเป็นที่เรียบร้อย ก็ขยับตัวปล่อยของกันบ้างแล้ว หลังต้องเก็บตัวเจอแฟนๆ แต่ในไลฟ์สดโลกโซเชียลมานานด้วยสถานการณ์โรคระบาด ล่าสุดอาร์มชุติมาขอไปลันลาแถวชายหาดพัทยาช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเพื่อผ่อนคลายปล่อยอารมณ์รับโอโซนดีๆ และในครั้งนี้นั้นข่าวปนีไม่พลาดที่จะนำภาพสวยๆของสาวอาร์มชุติมามาฝากกันแน่นอน ซึ่งอาร์มชุติมาในครั้งนี้ไปชายทะเล หากจะใส่ชุดเรียบร้อยก็คงไม่อิน เธอจึงจัดชุดว่ายน้ำสีสันสดใส colorful ทั้งหมวกทั้งชุดเข้าตากันแบบสุดๆครับ ตามด้วยแคปชั่นโดนๆว่ายิ้มแบบนี้พอจะเป็น baby ของใครได้บ้าง ใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวเลยเหมือนจะอยู่กับเธอ ไม่ได้มีเจตนาออยแค่ปล่อยไปตามธรรมชาติ ตัวจริงไม่สวยตัวจริงโสด เท่านี้ FC ก็เข้ามาคอมเมนต์กดหัวใจกันรัวๆ จนนับแทบไม่ทันกันเลยทีเดียว นี่แหละทีเด็ดของอาร์มชุติมามีอะไรให้ได้ตื่นเต้นตลอดตลอดเลยครับ ขอขอบคุณภาพจาก Facebook ของอาร์มชุติมากันด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ข่าวป้านีกันด้วย และข่าวป้านีจะมีข่าวใหม่ๆจากวงการบันเทิงลูกทุ่งไทย มาอัปเดตสู่คุณผู้ชมคุณผู้ฟังอยู่เสมอในวันนี้ สวัสดีครับ